โรงเรียนสาธิตวิทยาลัยสงฆ์พุทธชินราช เป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2541 โดยจัดกระบวนการเรียนการสอน ยึดตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานของกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมทั้งยังจัดการเรียนการสอนพระปริยัติธรรมแผนกบาลีและแผนกธรรม โดยเปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เป็นต้นมา
โรงเรียนสาธิตวิทยาลัยสงฆ์พุทธชินราช จัดตั้งขึ้นตามแนวดำริของพระเดชพระคุณพระธรรมเสนานุวัตร เจ้าวาดวัดพระศรีรัตนมหาธาตุและรองเจ้าคณะภาค 5 ที่จะได้ส่งเสริมการศึกษา ให้กับเยาวชนผู้ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนเข้าถึงระบบการศึกษา อย่างทั่วถึง จากแนวความคิดนี้เอง จึงได้จัดตั้ง สถานศึกษาขึ้นภายในวัด ใช้ชื่อว่าโรงเรียนสาธิตวิทยาลัยสงฆ์พุทธชินราชเป็นต้นมา โรงเรียนของเรามุ่งพัฒนาเด็กและเยาวชน ที่มาเรียนศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่ง ให้เกิดผลแก่ นักเรียนและก็นำความรู้ และก็ หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้า มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อพัฒนาตนเองและก็ การดำเนินชีวิต ตนเองให้สูงขึ้น จากที่ เด็กๆหรือคนอื่นๆที่กล่าวว่าเด็กเหล่านี้เป็นเด็กซนเด็กดื้อ ตามประสาเด็กๆแต่พอมาบวชหรือบรรพชาเป็นสามเณรและได้ศึกษา พระธรรมวินัยนั้น ก็ยิ่งเป็นสิ่งที่ขจัดขัดเกลา ให้เด็กเหล่านั้นเป็นเด็กที่สมบูรณ์และก็สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข จากจุดนี้เอง ทางโรงเรียนสาธิตวิทยาลัยสงฆ์พุทธชินราช จึงมองเห็นว่าเรายังขาดเป้าหมายที่เด่นชัดในการพัฒนา จึง กำหนดอัตลักษณ์ขึ้น เพื่อ ให้เราเห็นเป้าหมายที่เด่นชัดในการที่จะมีหลัก มีกรอบในการพัฒนานักเรียน ของเราให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
โรงเรียนสาธิตวิทยาลัยสงฆ์พุทธชินราช เป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา ที่จัดการศึกษาตามหลักสูตรพระปริยัติธรรมแผนกสามัญของกระทรวงศึกษาธิการ หลักสูตรพระปริยัติธรรมแผนกนักธรรม และหลักสูตรพระปริยัติธรรมแผนกบาลีของคณะสงฆ์ไทย โรงเรียนสาธิตวิทยาลัยสงฆ์พุทธชินราช มีวิสัยทัศน์และพันธกิจในการจัดการศึกษา ที่มุ่งพัฒนานักเรียนทุกคน ปฏิบัติตามหลักพระธรรมวินัยได้อย่างเหมาะสมกับสมณวิสัย มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี มีคุณธรรมเป็นพลเมืองไทยพลเมืองโลก มีวิถีชีวิตที่พอเพียงยึดมั่นในชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความรู้และทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่จำเป็นต่อการศึกษาต่อการประกอบอาชีพและการศึกษาตลอดชีวิต โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญบนพื้นฐานความเชื่อที่ว่า ทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ ดังนั้นตามวิสัยทัศน์และพันธกิจดังกล่าว จึงเป็นที่มาของการกำหนดอัตลักษณ์ของโรงเรียนสาธิตวิทยาลัยสงฆ์พุทธชินราช ซึ่งการได้มาของอัตลักษณ์ ของโรงเรียนสาธิตวิทยาลัยสงฆ์พุทธชินราชนั้น ก็ได้ผ่านการจัดทำที่เรียกว่าประชาคม ทั้งในส่วนของผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และชุมชน รอบข้างของโรงเรียนสาธิตวิทยาลัยสงฆ์พุทธชินราช ซึ่งมีความเชื่อว่าการพัฒนาคนให้เป็นผู้มีคุณภาพ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการปลูกฝังให้คนเป็นพลเมืองดี มีคุณธรรมและจริยธรรม เพื่อก่อให้เกิดความสงบสุขในสังคม วิธีการหนึ่งที่น่าจะให้ผลดีในการปลูกฝังและพัฒนาการมีคุณธรรมและจริยธรรม ก็โดยใช้หลักไตรสิกขา เนื่องจาก ไตรสิกขาเป็นระบบและเป็นกระบวนการในการฝึกอบรม ฝึกหัดเพื่อพัฒนาคนใน3ด้าน คือพัฒนาด้านพฤติกรรมเรียกว่าศีล พัฒนาด้านจิตใจเรียกว่าสมาธิ พัฒนาด้านปัญญาเรียกว่าปัญญา ทั้งนี้ก็เพื่อให้บุคคลหรือนักเรียนของโรงเรียนสาธิตวิทยาลัยสงฆ์พุทธชินราชมีการดำเนินชีวิตไปในวิถีที่ถูกต้องดีงาม ดังนั้นคำว่าไตรสิกขา จึงเป็นที่มาของอัตลักษณ์โรงเรียนสาธิตวิทยาลัยสงฆ์พุทธชินราชเพื่อทำการผลักดันให้ผู้เรียน ได้เกิดกระบวนการเรียนรู้และปฏิบัติตามหลักไตรสิกขาในทางพระพุทธศาสนา ด้วยวิสัยทัศน์และพันธกิจของโรงเรียนสาธิตวิทยาลัยสงฆ์พุทธชินราช จึงก่อให้เกิดยุทธศาสตร์ ในการกำหนดอัตลักษณ์ ว่าด้วยไตรสิกขาคือศีล สมาธิ และปัญญา โดยนำหลักธรรมพระพุทธศาสนาไตรสิกขามาใช้หรือประยุกต์ใช้ในการบริหารและการพัฒนาผู้เรียน เน้นการจัดการสภาพแวดล้อมในทุกๆด้านในสถานศึกษา เพื่อสนับสนุนให้ทุกคนในองค์กรพัฒนาตามหลักพุทธธรรมอย่างบูรณาการ ส่งเสริมให้เกิดความเจริญงอกงาม ตามลักษณะแห่งปัญญา ศีลหมายถึงการสำรวมระมัดระวังในการกระทำทางกาย ทางวาจา และทางจิตใจหรือความคิด โดยประพฤติตนอยู่ในกรอบหรือกฎระเบียบของครอบครัว ชุมชน สังคม โรงเรียนเป็นต้น โดยไม่ประพฤติปฏิบัติตนเองให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน ลงชีวิตอยู่ อย่างผู้รู้เท่าทันต่อสถานการณ์ของสังคมในโลกยุคปัจจุบัน สมาธิหมายถึงการมีจิตใจมุ่งมั่น ตั้งใจอย่างแน่วแน่ต่อหน้าที่ที่ตนรับผิดชอบ หรือได้รับมอบหมาย หรือการกระทำสิ่งใดด้วยความเต็มใจและตั้งใจจริง ปัญญาหมายถึงความฉลาดรอบรู้ สามารถพิจารณาไตร่ตรองแยกแยะ ปัญหาได้ โดยรู้ว่าสิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำอย่างรอบคอบและมีเหตุผล
ในความคิดของผมสำหรับคำว่าศีลสมาธิปัญญามันก็เกี่ยวเนื่องกันหมดนะครับ ศีลก็คือการสำรวมกายวาจาใจให้เรียบร้อย เมื่อเราสำรวมกายวาจาใจให้เรียบร้อยแล้ว มันก็ทำให้เกิดสมาธิ เมื่อเกิดสมาธิแล้วเราก็จะเกิดปัญญาในการที่เราดำเนินชีวิตในด้านการเรียนก็ดี การทำงานก็ดี และในด้านต่างๆก็ดี ในการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมก็ดี นี่มันก็มาจากศีลสมาธิปัญญาที่ ทำให้เราได้เรียนเก่งได้ทำงานได้ดี ได้เป็นคนดีของสังคม แล้วมันก็จะเกิดเรื่องอะไรดีๆ หลาย ๆ อย่างกับชีวิตเราครับ
ครับสำหรับ ในความคิดของผมเรื่องเกี่ยวกับ ศีลสมาธิปัญญาศีลก็คือการปกติครับไม่ว่าจะทำอะไรเราต้องอยู่ในสายกลางคือไม่นอกกรอบคือเดินทางสายกลางอะครับส่วนสมาธิก็คือ การที่เรา ตั้งใจเรียน คือ ไม่ว่าจะอะไรเราก็ต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาอย่างเช่นขับรถเนี่ยครับเราต้องใช้สมาธิในการขับรถไม่วอกแวกเกินไปครับสำหรับปัญญาก็คือการที่เรา ใช้ปัญญาของเราเนี่ยตัดสินปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับการทะเลาะวิวาทอย่างนี้เป็นต้นครับ